สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Orient Retro-Future Camera ตัวหน้าเขียวกันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นแล้วเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ เจ้า Orient Retro-Future Camera เรือนนี้เนี่ยจริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นสีเงินล้วนเลยนะฮะ ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าตอนแรกอ่ะผมก็ไปดูมาแล้วหลายสีนะครับ แล้วก็ตัดสินใจว่าเออสีเงินเนี่ยมันก็โอเคนะฮะ ดูน่าจะแบบเหมาะกับผมที่สุดนะ เพราะว่าผมอ่ะชอบสีแบบเรียบๆคุมพื้นฐานนะฮะ ถ้าเกิดรุ่นไหนเนี่ยผมยังไม่เคยมีสีเงินหรือว่าสีหน้าดำอะไรแบบนี้ผมก็จะเลือกสีนั้นก่อนนะครับ ซึ่งหลังจากที่ใช้งานตัวสีเงินมาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกนะฮะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นหนึ่งเลยที่คือมันดูดีมากนะฮะ แล้วก็ผมมีความชื่นชอบเป็นการส่วนตัวมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยกะว่าจะลองไปเลือกซื้อสีอื่นเพิ่มดูนะฮะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็กะจะไปเอาสีทองนะครับที่มันเป็นตัว limited ใช่ไหมฮะ แต่ว่าของมันหมดไปซะก่อนนะครับ ก็เลยไปลองตัวสีเขียวแบบนี้แทนนะฮะ พอมาลองดูเสร็จปั๊บ อ่ะโอเค ขึ้นข้อปั๊บเนี่ยถูกชะตาเรียบร้อยนะฮะ ก็เลยโดนมาอีกสีหนึ่งจนได้นะครับ โดยที่ตัวที่มันเป็นสีอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกับตัวที่เป็นสีเงินแบบมากๆเลยนะฮะ อย่างตัวสีเงินหน้าดำที่เคยรีวิวไปเนี่ยถ้าเพื่อนๆยังพอจำกันได้นะครับ มันจะมาพร้อมกับสายสแตนเลสนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเป็นสีเงินเงินเลยนะฮะ แต่อันเนี้ยมันจะมีการรมดำมาด้วยนะครับ ซึ่งให้ feel แบบต่างกันคนละเรื่องเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาลง detail เรือนนี้กันนะครับ เริ่มจากตัวหน้าปัดก่อนเลยนะฮะ หน้าปัดเนี่ยเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของรุ่นนี้เลยนะฮะ เพราะว่าเขาจะมีการเล่นดีไซน์เป็นแบบ shutter blade แบบนี้ ด้านในเนี่ยจะเห็นเป็นเกลียวออกมาแบบนี้นะฮะ เหมือนกับเวลาเรากำลังจะลั่นชัตเตอร์แล้วมันจะมีแบบฟัน blade แบบมากระพริบทีหนึ่งฟึบนะฮะ ตัวนี้ก็จะจำลองอะไรแบบนั้นมาเลยนะฮะ ซึ่งใครหลายๆคนอ่ะอาจจะมองว่าอันนี้มันอาจจะเหมือนแบบลำกล้องของปืนตอนที่แบบมันเป็นฉากเปิดเรื่องของเจมส์บอนด์ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะมองกันเลยนะฮะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นดีไซน์แบบ Open Heart นะครับ เปิดให้เห็น balance spring ที่อยู่ด้านในนะฮะ ทะลุมาจนถึงด้านหลังเลยนะครับ ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูแบบมี movement มีแบบชีวิตชีวามากๆเลยอะสมกับคำว่า Open Heart จริงๆนะครับ คือเหมือนกับว่าเป็นการเปิดหัวใจให้ดูอะไรแบบนี้ ด้านล่างเนี่ยก็เป็นเข็มวินาทีหลักๆนะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยจะเห็นว่ามันมี marker ที่แบบมี lume สีครีมๆมาให้นะฮะ ก็ทำให้นาฬิกาเรือนนี้มันดูวินเทจขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ส่วนโลโก้ก็ทำได้ดีนะครับ เป็น Apply Logo นะฮะ เป็นแผ่นเหล็กแปะลงไปแบบนี้นะฮะ ทำให้แบบมันดูมีราคามากขึ้นนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าแบบมันเท่มากนะฮะ ก็คือไอ้ตัวขอบด้านนอกเนี่ยที่มันจะเห็นว่าเป็นร่องๆลงไปนะครับ เหมือนเปิดให้เห็นด้านในนิดนึงอ่ะ อันเนี้ยผมให้ความรู้สึกเหมือนกับแบบเวลาเราจะเปลี่ยนเลนส์กล้องอะนะครับ มันจะมีขาที่แบบมันเอาไว้ยึดตัวเลนส์กับตัวกล้องใช่ไหมฮะ ไอเนี้ยมันแบบ feeling ประมาณนั้นเลยอะที่แบบเราต้องล็อกลงไปก่อนนะฮะ แล้วก็หมุนแกลกให้มันเข้าที่อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็น detail ที่แบบเท่มากนะฮะ แล้วก็พวกหมุดพวกอะไรต่างๆนานาเนี่ยถือว่าแบบเป็นดีไซน์ที่ไม่รู้จะติอะไรเลยนะ อันนี้คือแบบชอบจริงจังมากๆนะครับ ส่วนขอบ bezel เนี่ยจริงๆก็เป็นขอบ bezel ที่หมุนได้ด้วยนะฮะ หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันดูแบบเฉพาะทางมากๆนะครับ ซึ่งตัวเลขอะไรแบบนี้มันก็เป็นการล้อเลียนไปกับตัวเลขที่มันอยู่ข้างๆเลนส์นะฮะ เอาไว้ปรับระยะซูมอะไรแบบนี้ก็จะดูเท่มากๆนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ขอบมันเป็นสีดำเนี่ย เอาจริงๆมันให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นเลนส์มากกว่าตัวที่มันเป็นขอบเงินด้วยนะฮะ เพราะว่าโดยส่วนมากเลนส์ก็จะมาสีนี้กันนะฮะ ก็จะมีบางยี่ห้อแหละที่เป็นสีเงินนะแต่ว่า ผมว่าหลายๆคนจะติดภาพนะกับเลนส์สีดำมากกว่านะครับ ส่วนกระจกเนี่ยก็เป็น mineral crystal นะครับ แล้วก็มีความโดมประมาณนึงนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเรามองจากด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวโดมเนี่ยมันยังไม่ค่อยเลยตัวขอบเคสเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ถือว่าทำได้ดีนะฮะ เพราะว่าเวลามันมีการกระแทกอะไรหรือว่านาฬิกามันไปชนอะไรบางอย่างขอบ bezel แบบนี้มันก็จะช่วยปกป้องให้กระจกแบบเกิดรอยได้ยากนะครับ ส่วนตัวเคสอะไรแบบนี้ก็เป็นทรงมาตรฐานอยู่แล้วนะฮะ จะมีดีไซน์เท่ๆตรงนี้นะครับ เป็น crown guard เก๋ๆแบบนี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้เขาจะล้อไปกับกล้องถ่ายรูปรุ่นเก่าๆนะฮะ ที่ลองนึกภาพนะครับ เวลาแบบเราถ่ายรูปเสร็จปั๊บแชะนะครับ แล้วเราก็ต้องหมุนเพื่อให้มันเลื่อนฟิล์มเป็นฟิล์มช่องใหม่อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะได้กลิ่นอายประมาณนั้นเลยนะฮะ ส่วนฝาหลังก็อย่างที่บอกไปนะครับ จริงๆก็ไม่ได้มี detail อะไรเลยนะฮะ แต่ว่ามีการเปิดช่องมาให้แค่แบบเล็กๆ ตรงเนี้ยนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยผมว่าอาจจะเป็นดีไซน์หนึ่งที่มีความขัดแย้งกับสายนาโต้ประมาณหนึ่งนะฮะ เพราะว่าสายเนี่ยมันบังช่องเนี้ยไปเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ ดังนั้นเวลาเราหยิบออกมาดูนะฮะ เราจะรู้สึกว่ามันจะไม่ได้โปร่งมากเท่าไหร่อ่ะนะครับ แต่ถ้าเกิดรุ่นที่แบบมันไม่มีสายมาทับอ่ะ มันก็จะเห็นแบบความเคลียร์ความทะลุปรุโปร่งได้มากกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนของสายให้มาเป็นสายหนังแบบนี้นะฮะ ซึ่งให้ความรู้สึกแตกต่างกับรุ่นที่เป็นสายเหล็กแบบมากๆเลยนะครับ คือรุ่นที่เป็นสายเหล็กเนี่ยเราจะนึกถึงแบบพวกตัวเคสกล้องเงินเงินนะฮะ วัสดุแบบอลูมิเนียมโลหะแมกนีเซียมอลลอยหรืออะไรก็ว่าไปแบบสมัยก่อนนะครับ แต่พอมันเป็นสายหนังเนี่ยมันจะแทนที่ความรู้สึกของตัวสายสะพายกล้องอ่ะหรือว่าสายคล้องคอนั่นเองนะฮะ แล้วก็ texture ของสายหนังเนี่ยดูมีความแบบใหญ่โตพอสมควรนะฮะ ไม่ได้เป็น texture แบบละเอียดเรียบร้อยดูแบบ soft ๆผู้ดีมินิมอลนะฮะ อันนี้จะมาแบบเป็นแนวลุยๆ มาแนวแบบชัดๆ ลาย grain ใหญ่ๆหน่อย ซึ่งก็ให้กลิ่นอายที่ผมว่าเข้ากับตัวกล้องได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นคล้ายๆกับสักหลาดนะฮะ นิ่มๆเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสายที่แบบคุณภาพค่อนข้างจะดีมากนะ เวลาจับๆเนี่ยรู้สึกได้ถึงความนุ่มนิ่ม แล้วก็สามารถโค้งสามารถดัดได้ดีมากๆเลยนะฮะ ตามสเปคเขาบอกว่าเป็นหนัง calf หรือว่าหนังลูกวัวนะครับ ส่วน case size ของเรือนนี้ไม่นับ crown guard นะฮะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด มิล ความหนาเนี่ย สิบสองจุดห้า มิลนะฮะ ส่วน lug to lug เนี่ย สี่สิบหกจุดสี่ มิล ข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วของผมนะฮะ ใส่กับรูสุดท้ายเนี่ยแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับ เกือบจะหลวมไปนิดนึงแล้วด้วยซ้ำนะฮะ แต่ก็ถือว่ายังแบบใส่ได้นะ ดังนั้นคนที่ข้อมือเล็กกว่า ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยอาจจะต้องเจาะรูเพิ่มแล้วนะครับ แน่นอนว่าสายก็จะยาวออกมาประมาณนึงนะฮะ แล้วก็มีการวนกลับไปนะฮะ ล็อกไว้แบบนี้ได้ก็ทำให้แบบเก็บสายได้เนียนๆหน่อย อยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่พอขึ้นข้อแล้วปั๊บนะฮะ ผมว่าน้อยคนนะที่จะไม่ชอบนะครับ เพราะว่าแบบดูดีมากจริงๆนะฮะ แล้วก็การเล่นแสงการเล่นเงาภาพลักษณ์ทุกอย่างนะครับ detail อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบกล้องคลาสสิกอะหรือว่าเป็นคนที่ชอบกล้องฟิล์มนะครับ เห็นแบบนี้นี่คือต้านทานยากมากนะฮะ น่าจะต้องมีติดไม้ติดมือกลับบ้านกันคนละเรือนแน่นอนอะซึ่งก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ใส่สบายมากนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าสายหนังของเส้นนี้เป็นสายหนังนาโต้ที่น่าจะสบายที่สุดเท่าที่ผมเคยใส่ละ เพราะปกติแล้วสายหนังที่มันเป็นนาโต้เนี่ยมันจะมีความแข็งนะฮะ แล้วก็ มีความหนาประมาณนึงเลย เวลาเราม้วนสายเก็บกลับไปเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะยื่นๆออกมาให้เราเห็นเยอะนะฮะ มีความกางมีความแบบเทอะทะประมาณนึงอะสำหรับคนข้อมือเล็กๆอะนะครับ แต่อันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นสายที่แบบมีความ soft มากนะฮะ มีความโค้งเข้ากับข้อมือเราได้ดีมากนะ ตัดปัญหาของสายหนังนาโต้ทั่วไปที่แบบผมใส่แล้วแบบจะไม่ได้โอเคเท่าไหร่อะออกไปได้หมดเลยนะฮะราวกับว่าไม่ได้เป็นสายนาโต้ด้วยซ้ำอ่ะ คิดว่าเป็นสายหนังธรรมดาแบบหัวเข็มขัดเลยด้วยนะครับ อันนี้คือต้องชมเลยนะฮะทำได้ดีมากจริงๆ ซึ่งเวลาเราใส่เนี่ยมันก็จะให้กลิ่นอายที่มันดูขรึมๆหน่อยนะฮะ เป็นนาฬิกาที่ดูวินเทจนะครับผสมผสานกับความที่แบบมันดู monotone มันดูคุมโทนเป็นโทนดำๆอะไรแบบนี้ ก็เชื่อว่าใครที่แบบมาสายดำๆสาย dark dark อ่ะน่าจะชอบเรือนนี้ได้ไม่ยากเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายเป็นสายแบบอื่นให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมก็จะแนะนำว่าสายที่จะมาเปลี่ยนให้เรือนนี้ก็ต้องเป็นสายที่แบบมันมีความดำประมาณนึงนะฮะ ยิ่งถ้าเกิดเราหาพวกฮาร์ดแวร์ดำๆรมดำมาได้ด้วยเนี่ยมันก็จะเข้ากับเรือนนี้มากๆเลยนะฮะ เพราะว่าฮาร์ดแวร์เดิมของเขาเนี่ยก็จะมาเป็นเป็นดำด้านแบบนี้ ส่วนการเปลี่ยนสายของเรือนนี้จริงๆทำได้ง่ายมากนะฮะ เพราะว่าด้านข้างเนี่ยเขาจะมีรูที่สามารถจิ้มแล้วก็ดึง spring bar ออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าแกะได้ง่ายมากๆเลย ส่วน lug size อยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะครับ ซึ่งสายที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือสายยางแบบวินเทจแบบนี้นะฮะ ซึ่งก็จะเข้ากับนาฬิกาเรือนนี้มากๆเลย ออกมาก็ออกประมาณนี้เลยนะครับ ดูแบบโอ้โห ไปด้วยกันได้ประมาณนึงเหมือนกันนะฮะ คือนาฬิกามันมาทรงนี้แล้วนะครับ ยังไงสายอะไรก็ตามอ่ะที่แบบมันมีความวินเทจ มีความย้อนยุคอ่ะ ผมว่าไปด้วยกันได้หมดนะฮะ จะเป็นสายหนังที่เย็บได้มาแบบ side stitching เย็บได้ด้านข้างอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลยนะฮะดูแบบโอเคเลยนะครับ ดำล้วนคุมโทนด้วยกันได้ดีนะครับ อาจจะมี buckle เงินเงินแบบแจมๆให้ดูแบบโดดๆอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดมองภาพรวมเนี่ย ถือว่ามีความวินเทจมากๆนะฮะ แล้วก็ดูเป็นนาฬิกาที่มีเอกลักษณ์สุดๆเลยนะครับ ซึ่งราคาของเรือนนี้นะฮะ จากป้ายเนี่ยอยู่ที่ หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าเวลาซื้อจริงเนี่ยมันก็จะมีส่วนลดแหละครับ อย่างผมก็ซื้อมาประมาณ หมื่นสามพัน ปลายๆนะฮะ ลดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นับว่าเป็นนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งที่หน้าตาดูดีจริง แล้วก็เป็นหนึ่งในเรือนที่ผมชอบที่สุดละของทางแบรนด์ Orient นะฮะ ใครที่สนใจก็ลองไปซื้อกันได้เลยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ